ค่ะวันนี้ก็มาเปิดเอ่อ teaser นะคะ
อืม
ก็คือเรื่องสองเสน่หา
อืม
อืม
เขาว่าเขาว่าแซ่บนะคะเรื่องนี้
เรื่องนี้แซ่บยังไงของเราอ่ะของเรา
แซ่บที่สุดในชีวิตเลย
ก็
เออ
ถือว่าพลิกพลิกบทบาทแบบที่สุดในชีวิตเลยอะค่ะ
เออ ความเป็นแฝดด้วยเนาะเราเล่นยังยังยากยังไงแตกต่างยังไง
ยากมากๆเลยอะค่ะเพราะว่าตัวตัวร้ายก็คือเขาจะมีเลเวลความแบบร้ายของเขาอะมันจะร้ายไปถึง peak โรคจิตเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ต้องทำการบ้าน หนักมาก
ใน teaser เลิฟซีนดุเดือด
ๆใช่ใช่
แต่แต่ไม่แต่ไม่แต่ไม่ใช่กับผมนะครับ
ดีแล้วค่ะ
เออ
เอ
ยังไงคะ
อ
เรารู้สึก
<laughs> ค่ะ แล้วก็รู้สึกเอาคืนพี่หมากได้
มันยังไงทำไมต้องเอาคืนเขาเหรอ
ก็เรื่องที่แล้วหวานมากเลยอ่ะมัน love scene เยอะมาก
เรื่องนี้เราก็เลยเอาคืน
ใช่
ได้บอกเขาไหมครับว่ามันเยอะขนาดนี้ดุขนาดนี้
<laughs> แล้วก็บอกเขานะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขารอดูเดี๋ยวจะรอดู
จริง
ใช่ อุ้ย เดี๋ยวลองไปนับนับดูในเรื่องแล้วกันนะคะ
ถึงขั้นต้องนับครับคุณผู้ชม
จริงๆอ่ะ
ทำไมรู้สึกเรา happy อ่ะ
แต่ว่าตอนถ่ายก็เครียดเหมือนกันนะแต่ว่าพอแบบพอมันจบไปแล้วก็ก็รู้สึกโล่ง
อืม
ที่แบบว่าเออ พอแบบฉากนั้นมันถ่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกโล่ง
กลัวกลัวพี่หมากเขาจะแบบว่าเสียงดังไหมครับเพราะว่าเราก็ตอนที่เราเราก็เสียงดังใส่
ก็ลองลองดูลองดูค่ะ
แต่เขาไม่ห้ามเขาดูใช่ไหมครับ
ไม่ห้ามค่ะดูเลย
ห้ามดูได้เลย
จริงๆกลัวหมากเห็นแล้วแบบว่าอืมไม่โอเค
เออเราไม่เราไม่เป็นไร
อืม
คิดว่าคือให้เขาดูเหอะ <laughs> เขาจะได้เขารู้ความรู้สึกเรา
นั่งดูด้วยกันเลยไหมครับ
<laughs> ฮะ
นั่งดูด้วยกันเลย
ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงอะค่ะ
อืม